แนะนำให้ทุกคนรู้จักก่อนนะครับ นี่คืออาจารย์ผมครับ อาจารย์บุษบา
มีลูกศิษย์หนุ่มๆหล่อๆมาเยี่ยมบ้านก็โอ้โหมีความสุขมากๆเลย
<laughs> มีความกังวลแล้วเธอโทรคุยอาจารย์เรื่องของรถยนต์ที่อาจารย์ใช้งานแล้ว ก็ ซี อาร์ วี ปี ศูนย์สอง ก็ย่างเข้าเกือบเกือบยี่สิบ ปีแล้ว อยากจะมาเข้ามาดูแล
มันแก่ มันแก่เหมือนครูสิ
โอ้โหอาจารย์ยิ่งแก่ยิ่งแก่ยิ่งสาว ยิ่งแก่ยิ่งดูดี
<laughs> โอเค
อาการเป็นไงบ้างอาจารย์ขับอยู่ตอนนี้ครับ
ขณะเนี้ยที่มีปัญหาก็คือ มันเหมือนกับเบรกมันไม่ค่อยดี
อือฮึ
พอเบรกไม่ค่อยดีนี่ครูก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะ เพราะว่าครูเป็นครูไม่ได้
สอนคณิตครับไม่ได้สอนช่าง
เออ
ไม่ได้สอนวิชาช่าง
เออ นั่นแหละ กฏว่า
<laughs> อาการเป็นไงครับ
ครูแตะเบรกใช่ไหม
ที่เท้า
เวลาแตะปุ๊บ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 
สถานที่เท้าแล้วใช่ไหม
มันก็ อ่า มัน มันก็
ตึ๊บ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 อืมอืม
อ่ารู้รู้สึกว่าที่เท้านี่มัน
ครับ
มัน มันสะดุดสะดุด แล้วยิ่งกระชั้นกระชั้นปุ๊บ ลืดไปเงี้ยมันลึก
ระยะการเบรกจะมากกว่าเดิม
มากมากกว่าเดิม
อ้าว
มันมากกว่าเดิม
อันตรายอันตราย
อันตรายเลย
ครับใช่ครับ
โอเค
อ่ะก็ระยะเบรกมันไม่เท่าเดิมอ่ะมันไกลกว่าเดิมอ่ะอีกนิดนึงก็จะตูดคันข้างหน้าแล้วนะ
อืม ใช่ <laughs> โอ้เธอพูดมานี่ครูหวาดเสียวเลยนะเนี่ย
ก็เลยต้องเข้ามาดูแล ล่าสุดที่อาจารย์มันทนั้นไปล่าสุดเนี่ยทำอะไรมาบ้างครับ
ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามรอบเนาะ
ครับ
แต่สิ่งที่ครูครูดีใจก็คือว่ามีคนมาบริการถึงบ้านเนี่ยครูอยากมานานแล้วแบบเนี้ย สุดยอดเลยอ่ะ
เหรอ
เธอคิดดูซิว่าเวลาจะออกจากบ้านทั้งทีมันต้องแต่งเนื้อแต่งตัวใช่ไหมใช่
ครับ
ผัดหน้าทาแป้งแต่เอารถไปซ่อมอ่ะ
อ่าฮะ
แทนที่จะไปเดินห้างอ่ะเออ
อ๋อไปนั่งรอคิว
เออ มันไปแทนที่จะไปสวยๆที่ห้างใช่ไหมกลับไปสวยที่โรงที่ที่ศูนย์ซ่อม
ครับ ศูนย์ซ่อมศูนย์ซ่อมหรือว่าบางที่ก็อู่ไม่มีแอร์ด้วยโอ้โห
เออมัน มันมันน่าไปไหมล่ะ
เออไม่ไม่น่าไปรู้แล้ว
ไม่น่าไปแล้วก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
ครับ
อย่างไร
ครับ
มันมีปัญหาไปหมด เอ้ย เจอช่างคนเดิมหรือเปล่า
อือฮึ
ใช่ไหมใช่
ครับ
กับการที่เธอมาบริการถึงบ้านเนี่ยมันต้องเธอแน่นอนเพราะโทรศัพท์คุยกันแล้วนี่นัดหมายกัน
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
เออ นั่นแหละคือสิ่งที่ดีคือหนึ่งได้ช่างคนเดิม พูดจาภาษาภาษาเดียวกัน
ครับ
มันรู้เรื่อง
การบริการแบบนี้
มันมันควรจะทำได้ทุกเกือบทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะ
ใช่ครับ
ครูว่านะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือมาเปลี่ยนหัวเทียนอะไรก็ตามแต่ หรือว่ามาเช็คระยะ
อ่าฮะ
ควรจะมาทำที่บ้านบ้างเนาะ
แล้วอาการของเครื่องยนต์ขับตอนนี้ดีไหม
ก็เวลาเหยียบคันเร่งเนาะ เวลาจะแซงคันหน้านี่นะ
ครับ ครับ
มันก็มีแบบบางทีก็วื้อวืดบ้างหวับบ้างหน่อยๆอ่าแต่พอครูไปถามผู้รู้
อ่า ใช่ครับ ครับ ครับ
เขาบอกว่าอาจารย์อย่าเหยียบเร็วเกินไป
ค่อยๆลึก
อ่าค่อยๆลึกไป
อย่ากระทืบ
อ่า ครูคิดว่าแรงครูแค่นี้ครูไม่ควรจะกระทืบเนาะ
อืม <laughs> กระทืบกับค่อยๆเหยียบกันน่าจะรู้อาการอยู่นะอ่าครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าเราเร่งนี่
ครับ ครับอ๋อรีบด้วย
รีบด้วย แล้วเรา
ใจใจไม่อยู่กับตัว
เออ มัน
ใจอยู่ปลายทางแล้ว
ก็ ก็วัยรุ่นหน่อยๆอะ <laughs> ก็แปลว่าเหยียบไปปุ๊บเฮ้ยมันทำไมวืดๆงี้วะก็เลยโทรถามถาวรถาวรบอกว่าอาจารย์ให้มันค่อยๆไต่ไปสิครับไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องจะแย่นะอาจารย์ต้องเข้าใจรถด้วย
อ๋อ ครับ อ่าฮะ ครับ
ไม่ใช่อยากอะไรใช้อะไรมันก็ใช้ดะ
ครับ
โดนสั่งสอนกลับมาอีก
อืม
อืม
<laughs> เมื่อก่อนเมื่อก่อนสอนเขา <laughs> ตอนนี้เขามาสอนคืน
โดนสอนกลับมาอีกเอ็มเธอว่าไหมว่ารถเก่าๆเนี่ย
ครับครับ
จำนวนปีใช้มันเยอะอะ
ครับ
คนเจ้าของต้องต้องทำใจใช่ไหมว่ามันเก่าแล้ว
มันทำได้หลักการวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ยรถมันสามารถทำให้เฟชขึ้นมาได้ไม่ว่าการ overhaul หรือว่าเปลี่ยนชิ้นส่วนบางส่วนได้เพื่อจะให้
อ๋อ
performance ของเครื่องยนต์ขึ้นมาที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ
โอ้สิ่งที่ครูรู้มาก็เปลี่ยนรถเมื่อไหร่อาจารย์จะเปลี่ยนรถสักทีมันเก่าแล้วเนี่ยแล้วอาจารย์จะขับรถเก่าแล้วน่าเป็นห่วงนะเผื่อไปตายกลางทางอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเราตรวจเช็คดีๆไม่มีตายแล้วครับไม่มีตายไม่มีทางเลยครับ
งั้นถ้าจะให้รถครูเฟรชตลอดไปปุ๊บเธอจะต้องมาดูช่วยดูแลรถครูหนึ่งสองต้องมีบริการที่ทำให้ครูสบายใจสุขสบายกายด้วยไม่ใช่ใจอย่างเดียว
ครับ ครับ
ก็ต้องมาบริการครู
งั้นเดี๋ยวผมจะบริการตรวจเช็คตามระยะแล้วก็แก้ปัญหาตามอาการที่อาจารย์บอกเมื่อกี้
โอ้โห
คือเบรกแล้วมีเสียงดัง
สุดยอด
ถึงบ้านถึงที่ไม่ต้องเดินทางไปไหน
สุดยอด
มีรุ่นพี่มาร่วมแจมด้วยครับเดี๋ยวขอแยกไปดูรถอาจารย์ก่อนแล้วกันเอาละผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับวันนี้มีพี่ถาวรมาด้วยพี่ช่วยแนะนำตัวเอง
อือฮึ
ให้ทุกคนรู้จักนะครับ
เอ่อผมเดิมชื่อถาวร
ครับ
ทรงรักนะ
จริงๆบอกก่อนว่าพี่ถาวรเนี่ยเป็นเป็นรุ่นพี่นะเป็นรุ่นพี่ผม
เรียนเรียนที่ ใช่ เรียนที่สถาบันเดียวกันวันนี้เราก็
<laughs> มาบริการครู
ใช่
พี่เช็คแล้วยังไงบ้างครับล้อหน้า
ใช่ สรุปแล้วล้อหน้าเนี่ย
ครับ
ก็คือจานเบรกมีรอย
ครับ
ผ้าเบรกเนี่ยมันแข็ง
ครับ
มันทำให้กินจานเบรกเมื่อกินจานเบรกปุ๊บผ้าเบรกมันไม่สามารถจะคายขี้ผ้าเบรกเวลาที่เราเบรกไปทำให้ผ้าเบรกเนี่ยมันอมขี้ผ้าเบรกไว้ที่หน้าหน้าสัมผัสของผิว
อือฮึ อืม ครับ
ผ้าเบรกกับจานเบรกแล้วเมื่อมันจานเบรกเป็นร่องมันก็ยิ่งแนบเข้าไปสนิทกับร่องทำให้เวลาเมื่อเราเหยียบเบรกปุ๊บมันจะเหมือนเกิดการบีบตัวที่มันแน่นขึ้น
ครับ อืม อ่าฮะ
ทำให้เกิดมันเป็นการมันแล้วมันสนิทแน่นจนมันเกิดเสียงดังขึ้น
งั้นพอพี่เห็นอย่างนี้ปุ๊บพี่แก้ยังไงบ้าง
วิธีที่แก้ตอนนี้ก็คือหนึ่งเจียจานให้เรียบซะ
ครับ ครับผมเจียจานแล้วเมื่อกี้
ต่อไปก็คือต้องเปลี่ยนผ้าเบรก
เดี๋ยวพระเบรกครับ
นะเปลี่ยนผ้าเบรกที่ใช้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมขึ้นแล้วก็ต้องเหมาะกับประสิทธิภาพที่จะใช้ด้วย
อ่าบางครั้งแกบอกให้ขับขับเร็ว
อ่าประสิทธิภาพที่จะใช้
แต่แกบอกว่าดังจากหน้าแล้วหลังพี่ทำอะไรไปเมื่อกี้เห็นแวบๆล้อหลัง
หลังก็เหมือนกัน หลังก็เป็นเกิดจาก งานแบบเดียวข้างหน้าเพราะว่าเคยเปลี่ยนมาชุดเดียวกันผ้าเบรกอยู่จำนวนเยอะแต่ว่าหน้าสัมผัสผ้าเบรกกับจานเบรกมีปัญหาเหมือนกัน
ครับ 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 อือฮึ
ก็คือเกิดจากตัวของผ้าเบรกเอง
ครับ
ทำเสร็จแล้วทดสอบแล้ววิ่งแล้วเอ่อเขาเรียกนวดผ้าเบรกหลังจากทำให้เรียบร้อยเนี่ยก็สรุปว่า
เออ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
สรุปว่าเอ่ออาการที่ทำเนี่ยจบ
จบ
จบ
ไม่ ไม่มีเสียงดังละ
ไม่มีเสียงดังหายแน่นอน
โอเคละ เรียบร้อย
ครับ
งั้นขอคลิปนี้ขอลา เอฟ ซี ไปก่อนแล้วกัน
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ